การประกาศผลว่าใครจะได้ รางวัลอีเอลิท่าทั้งหมดสองรางวัล จะมีทั้งหมดสองรายชื่อดังต่อไปนี้ ได้แก่ น้อง ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้ว สวัสดีครับอยู่กับผม Fahad Gamer .ที วี วันนี้แหละเราจะได้รู้กันว่าใครกันแน่ที่ตกแต่งเซิร์ฟ Universe Survivor สวยกัน พร้อมแล้ว ไปดูกันเลยดีกว่าว่าใครจะได้รับรางวัล นั่นก็คือปีก Elytra นั่นเอง คือจะมีทั้งหมดสองรางวัล เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าใครจะเป็นคนได้ปีก Elytra จากแอดมินไป พร้อมแล้ว ไปชมกันเลย โอ้อ้าวไม่โดน เอาใหม่ โอ้ โอเค สำหรับรางวัลนี้นะครับผม ผมได้ประกาศไว้ในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองเนาะ ว่าใครที่ตกแต่งพื้นที่ตัวเองสวยที่สุดภายในวันศุกร์ที่ สิบสี่ นี้จะประกาศผลนั่นเอง ซึ่งก็หมดเวลากันแล้วนั่นเองในการประกวดนั่นเองเนาะ นี่ก็คือบ้านของแอดมิน เดี๋ยวอนาคตน่าจะไลฟ์สดมั้ง เดี๋ยวแอดมินจะมาสร้างบ้านใหม่นั่นเองเนาะ โอเค ส่วนนี้คือประตู Nether สำหรับบ้านที่เราจะพาไปดูกันบ้านแรกนั่นก็คือ บ้านของน้องกิวนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปชมเลย ชุบ อ้าวไม่บิน ชุบ เอ้าบินไม่ขึ้น ชุบ นี่ ตอนนี้เปลี่ยนตัวถ่ายใหม่แล้ว ใช้ เอ่อ เอ่อ ตัวถ่ายหน้าจอเลยอัด นี่เป็นบ้านของน้องกิว ทำไมผมไม่พาเดินตั้งแต่หน้าบ้านวะ เดี๋ยวจะพาทัวร์ทีละบ้านนั่นเองเนาะ นี่ อันนี้คือบ้านน้องกิวเนาะ เมื่อมาจากบ้านผมตรงนั้นปุ๊บ นี่จะเป็นบ้านน้องกิวนั่นเอง จะมีทั้งฟาร์มวัวเนาะ แล้วก็เป็นบ้านเล็กๆ กระต๊อบเล็กๆนั่นเองเนาะ เขียนว่าอะไรวะ บ้านเช่า อ๋อ นี่คือบ้านเช่านั่นเองเนาะ โอเค ส่วนตรงนี้เป็น เอ่อ ทางเข้าบ้านของน้องกิวเนาะ ก็จะมีม้า แล้วก็การตกแต่งก็จะประมาณนี้นั่นเอง แล้วก็ชั้นวางหนังสือที่ Enchant Room นั่นเอง ส่วนตรงนี้จะเป็นฟาร์มผักเล็กๆ เอาไว้ตกแต่งเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเล็กๆ นี่ เอาไว้เก็บของบ้างอะไรพวกนี้เนาะ อันนี้รู้สึกว่าตอนแรกจะเป็นห้องนอนของเขา แต่ตอนนี้เขาโละออกไปแล้ว ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของของเขานั่นเอง จะไม่พาดูไปเยอะนะ เพราะว่าเราไม่อนุญาตกันทีเดียวผมก็มาถ่ายเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟาร์ม sugar cane แล้วก็ฟาร์มข้าว ฟาร์มแครอท ส่วนตรงนี้ก็ ว้าว ผมชอบมากเลยที่น้องก็สร้างอะไรแบบนี้ คือมันสวยงามมาก ถ้ามีน้ำตกด้วยแบบโคตรดีเลย และนี่คือบ้านหลังใหม่ของน้องเขานั่นเองเนาะ นี่ จะประมาณนี้นั่นเองเนาะสำหรับบ้านน้องกิว เดี๋ยวเราไปดูบ้านคนต่อไปกันเลยดีกว่า ไปเลยครับ วู้ โอเคสำหรับบ้านคนต่อไปจะเป็นบ้านของน้องลุกนั่นเองเนาะก็ไม่ค่อยตกแต่งอะไรเยอะมากก็เห็นฟาร์มอ้อยแล้วก็บ้านหลังนี้นั่นเองนี่จะไม่พาดูภายในเนาะดูแต่ภายนอกก็พอแล้วนี่ก็จะเป็นบ้านประมาณนี้นั่นเองเนาะก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยโอเคตอนนั้นเดี๋ยวเราไปดูบ้านต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมบายโอเคสำหรับบ้านต่อไปนะครับผมก็ไปไหนไม่ไกลหรอกครับอยู่ข้างๆกันนั่นเองนี่ก็เขาก็จะมีฟาร์มแครอทเอ่อฟาร์มเบอร์รี่เนาะโอ้ยเผื่อไปเก็บของเขาแล้วเออช่างมันแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ้านของเขานั่นเองเนาะก็น่าจะไม่ต้องลงไปเนาะก็สามารถมองเห็นด้านบนแล้วนี่ก็จะประมาณนี้นั่นเองเนาะสำหรับบ้านเขาที่ผมไปสอบถามมาก็มีประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวไปบ้านต่อไปกันเลยบายโอเคสำหรับบ้านต่อไปเป็นบ้านของน้องจอมนั่นเองเนาะซึ่งก็จะประมาณนี้ใช่ไหมบ้านของน้องเขาก็จะมีฟาร์มตกปลานั่นเองนี่เป็นฟาร์มตกปลาเล็กๆเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของเขานั่นเองเนาะนี่ก็จะประมาณนี้ตรงนี้จะเป็นประตู Nether ว้าวเออเมื่อกี้เห็นรายชื่อเจ้าตัวอยู่โอเคนู่นเจ้าตัวอยู่นู่นบ้านเขาก็น่าจะออกเป็นแบบว่าบ้านสมัยก่อนนิดนึงก็คือบ้านยกสูงนั่นเองเนาะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปทักทายเจ้าของบ้านนิดนึงเจ้าของบ้านไม่ใส่ skin อีกแล้วนี่โอ้โห shulker box เฮ้ยมีเหรียญ ยู เอส ยี่สิบเหรียญว่ะโอ้โหยังเยอะนะเหรียญ ยู เอส โอ้ยบินไม่ขึ้นเฮ้ยโอ้โหบินไม่ได้เมื่อกี้โอเคเดี๋ยวไปบ้านต่อไปกันเลยดีกว่าไปตอนนี้เรามาถึงบ้านต่อไปกันเรียบร้อยแล้วนี่นั่นเองเป็นบ้านของน้องเอ่อเวฟนั่นเองนะเป็นบ้านเวฟแล้วก็บ้านบ้านอะไรแล้วบ้านบาสเนาะเป็นบ้านเวฟแล้วก็บ้านบาสนี่เจ้าของบ้านมาแล้วนี่บาสนั่นเองซึ่งบ้านเขาก็พื้นที่ของเขาเนาะก็จะมีบ้านเรือนไทยทั้งหมดสองแล้วก็เป็นบ้านหลักเนาะก็ถือว่าบ้านหลักกว้างอยู่ใช้ได้เลยบ้านกว้างใช้ได้เลยสองชั้นนั่นเองแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเล็กๆอีกหลังหนึ่งนั่นเองเนาะแล้วก็เขาก็ช่วยทำสถานีรถไฟด้วยนั่นเองโอเค สำหรับ ผลจะตัดสินยังไง เรากลับไปที่ spawn ของเราเพื่อทำการตัดสินเลยดีกว่า เพื่อเป็นการประหยัดเวลาไปเลยครับผม ดิดนิ้วดิดนิ้วดิดนิ้วเหมือนพี่แท็กบ้าง ลองทำเหมือนพี่แท็กบ้าง ดิดนิ้วค่ะดิดนิ้ว โอเคสำหรับผลการตัดสินนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ที่ shop ของเรานั่นเองเนาะก็คือตลาดส่วนกลางของเซิร์ฟเวอร์เรานั่นเอง สำหรับการประกาศผลว่าใครจะได้ รางวัลปีก elytra ทั้งหมดสองรางวัล จะมีทั้งหมดสองรายชื่อดังต่อไปนี้ ได้แก่ น้อง กิวนั่นเอง โอเค น้องกิวจะได้รับรางวัลนะครับผม คืนนี้มารับรางวัลที่พี่ด้วยนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง สำหรับรางวัลที่สอง นั่นก็คือ คือ คือ บ้านของ น้อง น้องน้องน้องบาสนั่นเองสองคนนั่นเองเนาะเนื่องจากเขาสร้างบ้านเยอะกว่าเพื่อนนะครับผมส่วนรางวัลที่สามนะครับผมจะเป็นบ้านของน้อง ลุกนั่นเองเนาะก็จะได้รับเหรียญ ยู เอส ทั้งหมดสอง ยู เอส นั่นเองเนาะสำหรับรางวัลที่หนึ่งจะนะครับผมจะได้รับปีก elytra ทั้งหมดหนึ่งอันและและและเหรียญ ยู เอส สิบ อันนั่นเองสำหรับรางวัลที่สองจะได้รับแค่ปีก elytra เพียงอันเดียว ส่วนรางวัลที่สามจะได้รับ ยู เอส ทั้งหมดสอง ยู เอส นั่นเอง โอเคสำหรับการประกาศผลว่าใครเป็นผู้ชนะสำหรับ episode นี้ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกัน กิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์ยังมีเรื่อยๆ เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าจะมีกิจกรรมอะไรอีกบ้าง ขอให้ทุกคนเข้ามาร่วมสนุก และมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ของเราด้วยนะครับ Universe Survivor Season หนึ่งสำหรับ episode นี้ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกัน ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้อง ไม่ใช่ท่าไหนวะ ไม่ใช่ บ๊ายบาย